เอาแม่ยายมาหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ในป่าในดง
โอ้ย พาลูกพาหลานมาหากินข้าวป่า
หากินข้าวป่า รอเล่นถ่าเขาบ่ติตอนนี้
รอเล่นถ่าเขาอยู่
เขาหาหยังล่ะสู่กินมื้อนี้เขาว่า
เขาหาหนูหาใน ได้หยังก็เอา
ได้หยังก็เอา เตรียมมาไกลคักบ่มื้อนี้
ไป ฝากอุบลพี้ล่ะ
ฝากอุบลแล้ววะ เดินทางหลายสิบกิโลเนาะมื้อนี้เนาะ ไปกลับ 100 กว่าเนาะมื้อนี้เนาะ
มาแล้ว
รอเล่นถ่าว่าติ เขาไปเลาะป่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เขาหากินในป่าเนาะ
แม่น เขาไปเลาะป่า
คนอายุหลายๆ ก็นั่งถ่าที่บ้านนี่ ย่างรอเล่น
ย่างรอเล่นนำมื้อตัว
ข้างๆ รถเพื่อพ้อแป้วหนูเนาะ พ้อควายหนูก็เบิ่งถ่าเขาเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น เพื่อพ้อควายพ้อหยังก็เบิ่งถ่าเขานั่นล่ะ
เป็นตาเห็ดออกดีเนาะ ยามเห็ดออกนี่แถวนี้
บ่คือสิเห็ด เห็ดมันสิออกขึ้นประกาศว่าเลยคุณกะ สิหลายอยู่ดอก
ป่าสาดหน่อยๆ เต็มเลย เป็นตามีฮูหนูฮูในหลายตัวล่ะ
เป็นตามีอยู่ คันเห็นหยัง เห็นบ่กิน บางหันมีหยังสอบทานเขาก็กองอยู่หัว
คือค่ะ
นั่นบาง
ค่ะ จะได้กินหยังบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ถ่าเขาเนาะยายเนาะ
เออ แม่นตัว ถ่าเขา
โอเค โอเค
ย่างหารอเขาป่าไว้ ข้างหญ้าตัวนี้แล้วปักอยู่เขาเลย
ป่าแบบนี้แล้วควายใน
ป่าละหมด ป่าแสง
อุ้ย หมอกลงคักเนาะ บ่ทันได้แห้งอยู่ ยังเปียกๆ อยู่ไหม
หมอกลง พวกไงถึงพวกแม่นพวกสาพวกหยัง เดี๋ยวหาในเตี๋ยวนี่ตาดิ ตาเป็นไงเห็นไหม ขาวใส่กันเลย
เมื่อยแล้วมานั่งเซามีแฮงเนาะยายเนาะ เคี้ยวหมากเคี้ยวหยังถ่าเข้าปะ บางยาเต็มถุงเถาแล้วว่ะ
บ้านสิบ่ใส่ว่ะ เดี๋ยวก็ได้คู่ไงได้มา
ย่างเลาะป่าใส่ถุงเถา หญ้าเต็ม ได้จักโตพ่อใหญ่มื้อนี้
ห้าโต
<laughs> ห้าโตเฮ็ดกินตัวหนึ่งบ่ จงไว้กินแลงบ่ สี่โต
กินแลงสี่โต
บ่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ รุ่นๆ เนาะ
โอ้ ตัวเบิ่งแน่
คั่วบ่บานใส่ผักหลายๆ บ่
ใส่ผักหลายๆ
เป็นประหยัดคักเนาะ ใส่ผักหลายๆ ตัวเนาะ ถ้าบ่คันซั่นเฮ็ดเบิดแล้วก็สิบ่ได้กินแลง เอามือฝากพี่ฝากน้องเนาะ ฝากลูกฝากเต้าอยู่เฮือนนำ อันนี้มีเฮ็ดกินอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ คั่ว เอา เอา